12 จิตวิทยาที่จะทำให้คนเกรงใจคุณ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์สำหรับคนที่ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าที่จะพูดตรงๆ แต่กลับต้องเจอคนที่ชอบเอาเปรียบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องเลิกเป็นเหยื่อ จงฟังให้จบนะคะ เพราะว่านี่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลก็ได้ ข้อที่ 1 คนที่ไม่กล้าปฏิเสธ เท่ากับคนที่ยอมโดนเหยียบซ้ำๆ ในโลกนี้นะคะ ไม่มีใครเกรงใจคนที่ไม่กล้าปฏิเสธหรอกค่ะ คุณอาจจะคิดว่าการเงียบ การฝืนยิ้ม หรือว่าการไม่พูดตรงๆ อาจจะช่วยให้สถานการณ์ผ่านไปได้ด้วยดี แต่คุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่คุณเงียบ อีกฝ่ายเขาไม่ได้รู้สึกเกรงใจอะไรคุณเลย เขาแค่รู้ว่าเขาสามารถล้ำเส้นคุณได้อีก โดยที่คุณจะไม่กล้าทำอะไรเลย ในจิตวิทยานะคะ คนที่ไม่กล้าบอกว่าไม่สะดวกอ่ะ คือคนที่กำลังยกอำนาจในชีวิตให้กับคนอื่น คุณไม่ได้พูด แต่พฤติกรรมของคุณมันกำลังอนุญาต ความเงียบของคุณมันคือใบอนุญาต ที่เปิดประตูให้กับใครก็ไม่รู้ เข้ามาเหยียบหัวของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถ้าเกิดว่าคุณยอมให้ความเงียบกลายเป็นนิสัย คนอื่นก็จะไม่ได้มองว่าคุณใจดีนะคะ แต่เขาจะมองว่าคุณคือคนที่เขาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆ คุณก็จะไม่ได้รับความเกรงใจ แต่จะได้รับความเคยชิน ที่อีกฝ่ายจะยัดเยียดทุกอย่างใส่คุณ เพราะว่าคุณไม่เคยกล้าบอกว่าฉันพอแล้ว ในโลกของการเอาตัวรอดนะคะ มีหลักคิดอยู่อย่างหนึ่งที่สอนกันมาตลอดก็คือ อย่ายอมให้ใครเอาหัวใจของคุณไปแลกกับความสบายของเขา ความเกรงใจที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการยิ้มสวยๆ พูดเพราะหรือว่าทำตัวน่ารัก แต่มันเกิดจากพลังเงียบที่อีกฝ่ายรู้ว่า ถ้าคุณไม่โอเค คุณกล้าพูด ถ้าคุณไม่สบายใจ คุณก็กล้าเดินออกมา เพราะว่าในโลกแห่งการอยู่ร่วมกันนะคะ ใครที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าปฏิเสธ วันหนึ่งค่ะ ก็จะหายไปจากความเคารพของคนรอบตัว คุณก็จะกลายเป็นแค่คนที่ใครๆก็สามารถใช้งานได้ ใครๆก็สามารถขอ ใครๆก็สามารถโยนทุกอย่างมาใส่ได้ แล้วเขาก็จะบอกกับตัวเองว่าเอาเถอะ เดี๋ยวเขาก็ยอมเหมือนเดิมนั่นแหละ อย่าลืมนะคะ ไม่มีใครยอมเกรงใจคนที่ไม่เคารพตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องดุดัน แต่กล้าพูดว่าฉันไม่สะดวกด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ และถ้าเกิดว่าไม่มีใครเคยสอนคุณมาก่อนนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องยอมเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ที่ไม่เคยให้เกียรติคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณต้องปกป้องตัวเองจำไว้นะคะว่ายิ่งคุณเงียบ เขาก็จะยิ่งกล้าล้ำเส้น แล้ววันหนึ่งคุณก็จะไม่เหลือพื้นที่ใดๆในชีวิตที่คุณรู้สึกว่าเป็นของตัวเองเลย ข้อ 2 ความดีไม่มีขอบเขตก็เท่ากับบันไดที่ให้คนปีนขึ้นมาเหยียบได้ บางคนเชื่อว่าการเป็นคนดีคือหนทางที่จะได้รับความรัก ความเมตตา และก็ความเกรงใจ แต่ในโลกแห่งความจริงนะคะ มันโหดร้ายมากกว่านั้น เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดีโดยที่ไม่เคยวาดเส้นชัดเจน คุณก็จะกลายเป็นพรมเช็ดเท้าค่ะ ที่ใครก็ไม่รู้ เดินเข้ามาเหยียบ แล้วก็จากไปเหมือนกับว่าไม่เคยรู้จัก อย่าเข้าใจผิดนะคะ ความดีไม่เคยผิด แต่เมื่อความดีนั้นมันไม่มีขอบเขต เมื่อคุณรับทุกอย่าง ยอมทุกเรื่อง แม้ว่าจะไม่สบายใจ แต่ก็อยากให้คนอื่นรู้สึกพอใจ นั่นแหละค่ะที่คุณเริ่มสร้างบันไดให้คนอื่นเหยียบหัวคุณขึ้นไปโดยที่คุณก็ยืนอยู่ข้างล่างอย่างเงียบๆคนเดียวในศาสตร์ของคนที่รู้จักใช้ชีวิตแบบมีศักดิ์ศรีนะคะมีหลักหนึ่งที่เขาพูดกันชัดเจนมากว่าคนที่ไม่กล้าขีดเส้นให้ชัดเจนก็เท่ากับกำลังยกอำนาจชีวิตให้กับคนอื่นกำหนดทุกครั้งที่คุณไม่กล้าพูดคำว่าพอได้แล้วคุณก็กำลังยอมให้เขากำหนดว่าวันนี้คุณจะต้องเหนื่อยมากแค่ไหนคุณต้องเสียสละอะไรบ้างและคุณก็ต้องปิดปากเงียบเพื่อรักษาน้ำใจของเขามากกว่าของตัวเองลองสังเกตได้ให้ดีนะคะคนที่รักคุณจริงเขาไม่เคยต้องการให้คุณฝืนเขาไม่ได้ต้องการให้คุณอดทนและเขาไม่เคยใช้ความดีของคุณเพื่อความสะดวกของตัวเขาคนที่เขารักคุณจริงนะคะเขาจะเคารพขอบเขตของคุณไม่ว่าขอบเขตนั้นมันจะเล็กหรือว่าจะใหญ่แค่ไหนก็ตามเขาจะหยุดก่อนที่จะถึงไม่ใช่รีบพุ่งใส่แล้วก็อ้างว่าไม่ตั้งใจบนโลกนี้มีคนอยู่2ประเภทนะคะก็คือคนที่ขีดเส้นแบ่งขอบเขตของตัวเองกับคนที่ลบเส้นของคนอื่นแล้วก็เดินข้ามถ้าคุณไม่เลือกที่จะเป็นประเภทแรกคุณก็จะตกเป็นเหยื่อของคนประเภทที่2แบบที่ไม่มีวันได้เงยหน้าขึ้นมาอีกเลยฉะนั้นจงจำไว้นะคะว่าความดีจะต้องมาพร้อมกับขอบเขตและการรู้ว่าพอแล้วไม่ได้ทำให้คุณดูใจร้ายแต่มันทำให้คุณมีคุณค่ามากพอที่ใครๆก็ไม่กล้าเอาเปรียบได้ง่ายๆข้อ3ไม่มีใครเกรงใจคนที่ไม่กล้าเลือกตัวเองในชีวิตของคุณนะคะคุณเลือกใครก่อนคะคนรอบตัวใช่ไหมคะความพอใจของคนอื่นใช่ไหมคะภาพลักษณ์ของการเป็นคนดีคนที่ว่านอนสอนง่ายคนที่ใจเย็นใช่ไหมคะ แต่คุณลืมไปหรือเปล่าคะว่าคนที่คุณควรเลือกก่อนที่สุดก็คือตัวคุณเองถ้าคุณยังมองว่าความรู้สึกของคนอื่นสำคัญกว่าของคุณถ้าคุณยังกลัวจะทำให้ใครผิดหวังกลัวว่าจะดูแย่ในสายตาของใครคุณก็จะกลายเป็นแค่ตัวประกอบในชีวิตของคนอื่นคุณก็จะเป็นแค่ตัวสำรองที่พร้อมจะช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครนึกถึงเวลาที่เขาต้องเลือกใครสักคนจริงๆในศาสตร์ของผู้ที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งนะคะเขาบอกว่าใครที่ไม่กล้าเลือกตัวเองก่อนไม่มีใครเลือกเขาในระยะยาวหรอกค่ะลองมองย้อนกลับไปดูชีวิตของคุณนะคะมีสักกี่ครั้งที่คุณช่วยทั้งที่ไม่อยากช่วยตอบตกลงทั้งที่อยากจะปฏิเสธยิ้มทั้งที่ในใจอยากจะร้องไห้แล้วถามหน่อยนะคะมีสักกี่ครั้งที่คนเหล่านั้นกลับมาทำแบบเดียวกันให้คุณคำตอบมันอาจจะเจ็บแต่มันก็คือเรื่องจริงคนที่ไม่ได้ยืนยันความรู้สึกของตัวเองไม่มีใครฟังเสียงเขาหรอกค่ะถ้าคุณยังเสียสละจนตัวเองแหลกสลายยังคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเรายังไหวทั้งที่ในใจมันพังไปหมดแล้วมันไม่ใช่ความเสียสละหรอกนะคะแต่มันคือการทำร้ายตัวเองอย่างช้าๆด้วยน้ำมือของคุณเองจิตวิทยาที่ทำให้คนเกรงใจคุณไม่ใช่แค่คำพูดเก่งหรือว่าท่าทีที่แข็งแรงแต่มันคือพลังของคนที่กล้ายืนยันว่าฉันเลือกตัวเองก่อนและฉันก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะทำแบบนั้นค่ะคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองก็จะไม่ยอมให้ตัวเองกลายเป็นทางเลือกสุดท้ายของใครอีกต่อไป และขอเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณไม่เริ่มเลือกตัวเองในวันนี้ อีกไม่นานค่ะ คุณจะไม่เหลือตัวตนในใจของใครเลย เพราะว่าในโลกแห่งนี้ ไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่ยังไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองเลยด้วยซ้ำข้อ 4 ถ้าคุณไม่กล้าที่จะฝึกปฏิเสธ วันหนึ่งคุณก็จะเกลียดตัวเองที่ต้องยอมทุกอย่าง คุณเคยรู้สึกไหมคะ เวลาที่คุณต้องตอบตกลง ทั้งๆที่ในใจอยากจะบอกว่าขอโทษนะคะ ไม่สะดวกค่ะ เวลาที่คุณยิ้ม ทั้งๆที่ในใจมันร้อนระอุ และเวลาที่คุณเงียบ ทั้งๆที่ข้างในมันกำลังกรีดร้องว่าพอเถอะ ฉันไม่ไหวแล้ว ใช่ค่ะ คุณกลัวความอึดอัด กลัวว่าจะทำให้ใครไม่พอใจ กลัวจะกลายเป็นคนที่ไม่น่ารัก แต่คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่า แล้วความอึดอัดของคุณล่ะ ใครรับผิดชอบ ในเมื่อทุกครั้งที่คุณไม่กล้าพูด คุณกำลังสะสมความคับแค้นไว้ในหัวใจของตัวเอง จนวันหนึ่งมันระเบิดออกมา ในวันที่คุณแทบจะไม่เหลือแรงจะยิ้มให้ใครอีกแล้ว ในปรัชญาชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ มีคำสอนหนึ่งที่คมมาก เขาบอกว่าคนที่ไม่กล้าปฏิเสธกำลังเขียนจดหมายลาตัวเองทีละฉบับโดยไม่รู้ตัว ทุกคำที่บอกว่าได้ค่ะ ถ้าเกิดพูดคำนี้ออกไป ทั้งๆที่ไม่อยากจะพูด มันคือการหักหลังหัวใจตัวเองอย่างช้าๆ คนที่กล้าพูดไม่ใช่คนใจร้ายหรอกนะคะ แต่คือคนที่รักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้ชีวิตพัง เพราะคำว่าเกรงใจผิดที่ เพราะคำว่าเกรงใจ มันควรที่จะใช้กับคนที่ให้เกียรติเรา ไม่ใช่กับคนที่ใช้เราเป็นทางลัดของความสะดวกสบาย ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าการปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่มันคือเกราะป้องกันที่ทำให้คุณยังรักษาใจของตัวเองไว้ได้ ในโลกที่คนเห็นแก่ตัวพร้อมที่จะล้ำเส้นคุณได้เสมอ ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าพูดอะไรเลย และก็ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคนที่ไม่กล้าปฏิเสธวันนี้ ก็จะกลายเป็นคนที่เกลียดตัวเองในวันข้างหน้า คุณก็จะรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณจะเหนื่อยล้าเกินกว่าที่จะรักใครได้ และคุณก็จะไม่เหลือแม้แต่พื้นที่ของใจตัวเอง ให้ได้หายใจอย่างอิสระ ข้อ 5 ไม่มีใครเกรงใจคนที่ไม่เคารพตัวเองนะคะ คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบางคนถึงกลายเป็นคนที่ถูกเรียกหาแค่ตอนที่เขาสะดวก แต่กลับไม่ได้เคยอยู่ในสายตาของเขาเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือ คุณรู้ไหมคะว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเขาใจร้ายหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะว่าคุณไม่เคยเคารพตัวเองให้เขาเห็นเลยต่างหาก เวลาที่คุณยอมมากเกินไป เวลาที่คุณกลัวจะเสียหน้า กลัวจะดูเป็นคนไม่ดี คุณก็เลยเลือกที่จะรักษาภาพลักษณ์มากกว่าความรู้สึกของตัวเอง คุณยอมรับเงื่อนไขที่ไม่แฟร์ ยอมกลืนคำพูด ยอมให้เขาล้ำเส้น แล้วก็หวังว่าสักวันเขาจะเห็นใจคุณ แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันโหดมากกว่านั้นค่ะ คนจะเกรงใจคุณก็ต่อเมื่อเขารู้ว่า คุณไม่ยอมให้ใครทำลายคุณได้ง่ายๆ ในศาสตร์ของผู้นำที่เขาเข้าใจเกมของอำนาจ มีหลักคิดที่สำคัญข้อหนึ่งนะคะ ที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าคนที่ไม่เคารพตัวเอง ไม่มีวันได้ความเคารพจากใคร คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเสียงดัง คุณไม่ต้องแสดงท่าทางที่แข็งกร้าว แค่คุณปกป้องตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ แค่คุณกล้าพูดว่าแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะคะ คนอื่นเขาก็จะเริ่มหยุด และก็ไม่กล้าที่จะเอาเปรียบคุณ เพราะเขารู้นะคะว่าคุณมีเกราะที่เจาะไม่เข้า คุณมีขอบเขตที่เขาไม่กล้าก้าวข้าม และคุณมีพลังในใจที่จะไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้ใครพอใจอีกต่อไป คนที่ไม่เคารพตัวเอง มักจะอยู่ในจุดที่ถูกเลือกใช้ แต่ไม่เคยถูกเลือกให้สำคัญ คุณไม่ต้องรอให้คนอื่นมายืนยันนะคะว่าคุณมีคุณค่า แต่คุณจะต้องยืนยันคุณค่าของตัวเองก่อน แล้วโลกภายนอกก็จะค่อยๆจูนตามพลังภายในของคุณ อย่าลืมนะคะว่าความเกรงใจจากคนอื่น เริ่มต้นจากการเคารพตัวเองก่อน ถ้าเกิดว่าคุณยังยอม คุณก็จะโดนเหยียบย่ำ ถ้าเกิดว่าคุณยังเงียบ คุณก็จะหาย และถ้าคุณยังไม่รักตัวเอง คุณก็จะกลายเป็นเงาของทุกความสัมพันธ์ไปตลอดชีวิต ข้อ 6 คนที่เงียบแต่ไม่เคยเดินหนีเท่ากับเหยื่ออย่างถาวร บางคนเชื่อว่าถ้าเราเงียบ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ถ้าเรานิ่ง เดี๋ยวอีกฝ่ายจะรู้ตัว แต่ในความจริงนะคะ การเงียบโดยไม่ได้ขยับตัว ก็คือการประกาศว่าฉันยอมให้คุณทำอะไรก็ได้กับฉัน คุณอาจจะไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้โต้กลับ ไม่ได้แสดงความไม่พอใจ แต่ถ้าคุณยังยืนอยู่ตรงนั้น ยังยอมฟังคำพูดที่กดคุณให้ต่ำ ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ทำร้ายจิตใจของคุณซ้ำๆ คุณไม่ได้เงียบเพื่อความสงบหรอกนะคะ แต่คุณเงียบเพื่อเป็นเหยื่ออย่างถาวรโดยไม่รู้ตัว ในศาสตร์ของจิตวิทยาพฤติกรรม มีคำหนึ่งที่ต้องฟังให้ขึ้นใจเลยนะคะ ก็คือการไม่เดินหนีคือการยินยอมในระดับลึกของจิตใต้สำนึก เพราะคุณไม่ได้แค่เงียบ แต่คุณยืนอยู่ให้เขาใช้ คุณไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้ขยับ ไม่ได้เลือกตัวเอง ก็แปลว่าคุณกำลังส่งสัญญาณบอกว่าฉันโอเค แม้ว่าข้างในคุณจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม คนที่ทำให้คนอื่นเกรงใจได้ ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่กล้าลุกขึ้น แล้วก็เดินหนีจากทุกสิ่งที่ไม่ให้เกียรติเขา ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องโวยวาย แค่ไม่อยู่ให้เขาใช้ ในโลกของอีกฝ่ายก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าคุณไม่ใช่ของตาย ไม่ใช่ตัวประกอบ ไม่ใช่พื้นที่รองรับอารมณ์ของใคร เพราะคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง จะไม่ยืนอยู่ในที่ที่บั่นทอนจิตใจ จะไม่ทนอยู่ในวงสนทนาที่ทำให้รู้สึกด้อยค่า และก็จะไม่เสียเวลาให้กับใครที่ไม่เห็นค่าแม้แต่นิดเดียว ในโลกของคนที่มีสติ การเดินหนีไม่ใช่การแพ้นะคะ แต่มันคือการประกาศชัยชนะทางจิตใจ ว่าเราไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสงบในใจของเราอีกต่อไป ข้อ 7 ยิ่งอธิบาย ยิ่งถูกเอาเปรียบ บางคนคิดว่าการอธิบายเยอะๆ คือการแสดงความมีเหตุผล เป็นการสื่อสารที่ดี เป็นการรักษาความสัมพันธ์ แต่ในโลกของคนที่เจ้าเล่ห์นะคะ ยิ่งคุณอธิบายมากเท่าไหร่ เขายิ่งรู้ช่องโหว่ของคุณมากขึ้นเท่านั้น คุณเคยไหมคะ แค่คุณจะปฏิเสธสักเรื่องหนึ่ง คุณก็พูดอ้อมๆ กลัวว่าเขาจะเข้าใจผิด กลัวว่าเขาจะเสียใจ กลัวจะดูว่าใจร้าย และก็เลยอธิบายแบบน้ำไหลไฟดับ แต่คุณรู้ไหมคะว่า คนบางคนเขาไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจคุณเลย เขาฟังเพื่อจับจุดว่าอะไรคือจุดอ่อนของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณกลัว และเขาก็จะเอาสิ่งนั้นกลับมาใช้โน้มน้าวคุณในครั้งหน้า ในหลักคิดของคนที่เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์อย่างลึกซึ้งนะคะ เขาบอกว่าอย่าอธิบายเกินจำเป็นกับคนที่ไม่เคยฟังคุณด้วยหัวใจ เพราะคำพูดของคุณก็จะกลายเป็นเครื่องมือให้เขากลับมาคุมเกม ยิ่งคุณพูดมาก เขาก็จะยิ่งรู้ว่าคุณลังเล เขาก็จะยิ่งรู้ว่าคุณกลืนคำพูดของตัวเองได้ ถ้าเขากดคุณแรงพอ และนั่นแหละค่ะ คือจุดที่เขาเริ่มเอาเปรียบคุณโดยที่คุณยังคิดว่าอย่างน้อย เขาก็น่าจะเข้าใจเรา หยุดนะคะ หยุดคิดว่าการอธิบายเยอะคือความดีงามเสมอไป เพราะว่าในโลกของคนที่เห็นแก่ตัว ความยาวของคำอธิบาย คือความลึกของจุดอ่อน จงจำไว้ขึ้นใจนะคะว่าคำว่าไม่สะดวกสั้นๆ แต่มันทรงพลังมาก คือพูดแบบนี้ตัดบทไปเลยนะคะ และก็ประกาศให้รู้ว่าคุณคือคนที่เคารพขอบเขตของตัวเอง ไม่ใช่คนที่ยอมเปลี่ยนใจเพราะคำพูดใครก็ได้ ความเกรงใจจากคนอื่นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณมั่นคงพอที่จะไม่ต้องอธิบายอะไรให้ยาวกว่าที่ควรเป็น เพราะคนที่เคารพคุณ เขาไม่ได้ต้องการเหตุผล เขาแค่ฟังคำว่าไม่ และก็รู้ว่าคำว่าไม่เนี่ยก็คือไม่ ข้อ 8 คนที่ไม่กล้าให้คนอื่นไม่ชอบ ก็จะไม่มีวันได้รับความเคารพ คุณอยากจะให้ทุกคนชอบคุณใช่ไหมคะ ก็เลยพยายามเป็นคนที่น่ารัก พูดดีมีน้ำใจอ่อนโยน ไม่กล้าที่จะขัด ไม่กล้าที่จะพูดตรง ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ คุณกลัวจะถูกมองว่าเปลี่ยนไป กลัวที่จะเสียภาพลักษณ์ กลัวว่าจะเป็นคนที่น่าผิดหวังในสายตาของใครบางคน แต่คุณรู้ไหมคะว่า คนที่ใช้ชีวิตแบบพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เท่ากับไม่มีใครเคารพคุณจริงเลยสักคน เพราะอะไรนะหรอคะ ก็เพราะว่าคุณไม่มีจุดยืน เพราะว่าคุณไม่มีตัวตน และก็เพราะว่าทุกครั้งที่คุณยอมเปลี่ยนเพื่อให้ใครสักคนสบายใจ ก็คือคุณกำลังบอกกับโลกรอบตัวว่า ฉันไม่ได้สำคัญเท่าเขา ฉันพร้อมที่จะละทิ้งตัวเอง ขอแค่เธอไม่เกลียดฉันก็พอ ในศาสตร์ของคนที่เข้าใจหลักจิตวิทยาและก็ความมั่นคงในชีวิตนะคะ เขาบอกว่าคนที่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ทุกคนพอใจ ก็คือคนที่ไม่มีใครให้เกียรติเลยแม้แต่คนเดียว เพราะว่าไม่มีใครมองว่าคุณคือผู้นำ ไม่มีใครมองว่าคุณเป็นที่ยืนของหลักการ มีแต่คนที่มองว่าคุณคือคนที่ตามน้ำได้ตลอดเวลา และเมื่อคุณเปลี่ยนได้ คุณก็ถูกกดได้ ไม่ใช่ด้วยความตั้งใจร้ายหรอกนะคะ แต่เพราะเขารู้ว่าคุณไม่มีพลังที่จะยืนยันอะไรเลย ในโลกแห่งความสัมพันธ์ ความเกรงใจไม่ได้เกิดจากความพยายามทำให้ใครรัก แต่มันเกิดจากจุดยืนที่แน่วแน่ คุณอาจจะเสียบางคนไป คุณอาจจะไม่ได้เป็นที่รักของทุกคน แต่คุณจะเป็นคนที่ได้รับความเคารพจากคนที่ควรค่าแก่การรักษาค่ะ ฉะนั้นจงกล้าพูดคำว่าขอโทษ ฉันไม่โอเคนะ แม้ว่าเขาจะไม่พอใจ จงกล้าบอกว่าเรื่องนี้ฉันไม่เห็นด้วย แม้จะทำให้ใครบางคนเลิกชอบคุณไป เพราะคนที่ไม่ได้รักคุณเพียงเพราะว่าคุณกล้าพูดความจริง เขาไม่เคยรักคุณเลยตั้งแต่แรก ข้อ 9 ถ้าคุณยังกลัวคนอื่นเสียใจ คุณจะเสียใจเองไปตลอดนะคะ คุณกลัวเขาจะเสียใจใช่ไหมคะ กลัวเขาจะผิดหวัง กลัวเขาจะคิดว่าคุณใจร้าย คุณก็เลยยอม แม้ว่าคุณจะเหนื่อย แม้ว่าคุณจะไม่ไหว แม้ว่าในใจของคุณกำลังจะพังทลายลงทุกที แต่คุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่คุณกลัวคนอื่นเสียใจ จนลืมดูแลหัวใจตัวเอง คุณก็กำลังแลกความสุขของคนอื่นด้วยความเจ็บลึกๆในใจตัวเอง มีคำสอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า อย่าให้ความเมตตากลายเป็นโซ่ตรวนที่คุณล่ามตัวเองไว้กับความทุกข์ คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ไม่จำเป็นต้องยอมเพื่อให้ใครสบาย เพราะคนที่รักคุณจริง จะไม่ใช้ความรู้สึกผิดของคุณมาเป็นเครื่องมือในการควบคุมชีวิตคุณ คนที่กลัวทำให้คนอื่นเสียใจ มักจะกลายเป็นคนที่ร้องไห้เงียบๆอยู่คนเดียวตอนกลางคืน คุณพูดปลอบใจคนอื่นได้ทั้งวัน แต่ไม่มีใครสักคนที่เข้าใจว่าคุณต้องฝืนขนาดไหน ไม่มีใครเห็นว่ารอยยิ้มของคุณ คือการผ่านความเจ็บปวดที่ไม่มีใครแคร์ อย่าหลอกตัวเองนะคะว่า ฉันไหว ฉันโอเค เพียงเพราะว่าไม่อยากให้ใครเสียใจ เพราะว่าวันหนึ่ง คุณจะเป็นฝ่ายที่เสียใจหนักที่สุด เจ็บแบบที่ไม่มีใครเห็น เหนื่อยแบบที่ไม่มีใครรู้ และสุดท้ายก็หายไปจากความสำคัญของชีวิตใครๆ โดยที่ไม่มีแม้แต่คำขอบคุณ ฉะนั้นจงจำให้ขึ้นใจนะคะว่าความเห็นใจไม่ใช่การยอมให้ใครก็ได้ มาล้ำเส้นเข้ามาในจิตใจของคุณ ใครที่ต้องได้โดยแลกกับการที่คุณเสียใจ ใครที่ต้องสบายโดยแลกกับการที่คุณจะต้องเจ็บปวด คนคนนั้นไม่ควรที่จะอยู่ในพื้นที่ชีวิตของคุณตั้งแต่แรกค่ะ ข้อ 10 ความนุ่มนวลไม่เท่ากับการเป็นที่รองรับความเห็นแก่ตัว คุณเป็นคนที่นุ่มนวล คุณเป็นมิตร พูดจาดี มีน้ำใจ มีเมตตา คุณช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจเต็มร้อย คุณไม่อยากให้ใครลำบากใจเพราะคุณ คุณก็เลยยอมให้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าในโลกของความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล ความนุ่มนวลที่ไม่มีขอบเขต เท่ากับเหยื่อที่พร้อมจะให้ใครก็ได้เข้ามาหลอกใช้ คุณคิดว่าคุณใจดี แต่คนบางคนเขาไม่ได้มองว่าคุณน่ารักนะคะ เขามองว่าคุณยอมง่าย เขามองว่าคุณไม่กล้าปฏิเสธ เขามองว่าคุณไม่กล้าหายไปไหน และนั่นแหละค่ะคือช่องว่างให้เขาใช้อำนาจของความเห็นแก่ตัวมาเหยียบความใจดีของคุณอย่างไม่ได้รู้สึกผิด มีปรัชญาหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้ความอ่อนโยนกลายเป็นป้ายยินดีให้คนเอาเปรียบที่มันแขวนอยู่ในคอของคุณ คนที่รู้คุณค่าในตัวเองก็จะรู้ว่าน้ำใจมีไว้ให้ ไม่ได้มีไว้แบก คุณช่วยใครก็ได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นที่รองรับอารมณ์ หรือว่าเป็นทางลัดของความเห็นแก่ตัวจากใคร ความน่ารักไม่ได้อยู่ที่การยอมทุกอย่าง แต่มันอยู่ที่คุณกล้าให้ แต่ไม่ยอมเสียหลัก คุณนุ่มนวลได้ แต่คุณก็ต้องมีขอบเขตให้ชัดเจน คุณอ่อนโยนได้ แต่ก็ต้องมีแกนในที่มั่นคง เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ล้อมรั้วให้กับความดีของตัวเอง มันก็จะกลายเป็นสนามเด็กเล่นของคนที่ไม่มีความละอาย คนที่กล้าปกป้องความใจดีของตัวเอง คือคนที่ใครก็เกรงใจ เพราะเขารู้นะคะว่า แม้คุณจะพูดด้วยรอยยิ้ม แต่คุณไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครก็ได้ ใช้คุณจนหมดคุณค่า ข้อ 11 ยิ่งกลัวความขัดแย้ง ยิ่งจะกลายเป็นสนามให้คนอื่นรบ คุณไม่อยากมีปัญหาใช่ไหมคะ ไม่อยากจะทะเลาะ ไม่อยากจะขัดใจใคร ก็เลยเงียบ แม้ว่าในใจจะเต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่ได้พูดก็ตาม คุณกลืนทุกคำพูดไว้ ทั้งๆที่มันขมจนเหมือนจะบาดคอ คุณคิดว่าการนิ่งเงียบจะช่วยให้ทุกอย่างสงบ แต่คุณรู้ไหมคะว่าความเงียบของคุณ คือสนามที่เปิดโล่งให้คนอื่นเข้ามารบเพื่อผลประโยชน์ของเขา เพราะในโลกของความสัมพันธ์ คนที่ไม่กล้าปะทะเท่ากับคนที่พร้อมจะให้ใครก็ได้เข้ามาล้ำเส้น คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะยอมแพ้ แต่คุณกำลังสละสิทธิ์ของตัวเองด้วยความกลัวชนิดที่ทำร้ายคุณจากข้างใน มีปรัชญาหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณกลัวความขัดแย้ง คุณก็จะไม่มีวันได้ความยุติธรรม เพราะคนที่ไม่กล้าออกเสียงปกป้องตัวเอง คือคนที่ไม่มีวันได้สิ่งที่สมควรได้ คุณอาจจะคิดว่าความสงบคือชัยชนะ แต่ขอให้แยกให้ออกนะคะว่า สงบที่ได้จากการยอมเสียตัวตน เท่ากับไม่มีสันติภาพ แต่มันคือซากปรักหักพังของจิตใจของคุณ บางครั้งการกล้าบอกว่าแบบนี้มันไม่ยุติธรรม มันก็คือกำแพงเดียวที่หยุดไม่ให้ใครก็ได้เข้ามาทำลายคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเสียงดัง แต่คุณจะต้องชัดเจน คุณไม่จำเป็นต้องสู้กับทุกคน แต่คุณจะต้องรู้นะคะว่าเมื่อไหร่ควรยืนหยัดเพื่อตัวเอง จำไว้นะคะว่าคนที่ไม่กล้าขัดแย้งกับใครเลย ก็จะต้องขัดแย้งกับหัวใจตัวเองทุกวัน แล้วมันก็จะเจ็บในแบบที่ไม่มีใครเข้าใจ เพราะว่าคนที่ไม่เคยพูดออกไป ก็จะไม่มีใครได้ยิน และเมื่อไม่มีใครได้ยิน คุณก็จะไม่สำคัญพอสำหรับใครเลย ข้อ 12 ถ้าอยากจะให้คนเคารพ คุณก็ต้องเริ่มจากเคารพตัวเองก่อน หลายคนถามว่าทำยังไงให้คนเกรงใจ ทำยังไงให้คนให้เกียรติเรา ซึ่งคำตอบจริงๆนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่คำพูดหวานๆ หรือว่าการพยายามเป็นคนดีต่อหน้าคนอื่น แต่มันอยู่ที่พลังของความเงียบบางอย่างในตัวคุณ ที่คนสัมผัสได้ว่าคุณไม่ใช่คนที่ใครๆก็จะมาเล่นด้วยได้ง่ายๆ คนที่เคารพตัวเองไม่ต้องพยายามให้ใครกลัว เขาไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง เขาไม่ได้ต้องแสดงอำนาจ แต่เขาจะนิ่งในแบบที่คนกล้าล้ำเส้น ต้องหยุดคิดอีกรอบ และนั่นแหละค่ะ คือจิตวิทยาเบื้องลึกของความน่าเกรงใจ มีคำกล่าวหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคุณจะไม่มีวันได้รับความเคารพจากโลก ถ้าเกิดว่าคุณยังละเลยความรู้สึกของตัวเองทุกวัน ถ้าคุณยังฝืน คุณยังยอม ยังโกหกใจตัวเองเพียงเพราะว่าไม่อยากให้ใครไม่พอใจ ยังยอมให้ตัวเองเจ็บเพื่อรักษาหน้าคนอื่นไว้ คุณกำลังสอนให้โลกมองข้ามคุณทุกวันโดยไม่รู้ตัว การเคารพตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อน แต่มันเริ่มจากการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าคุณไม่โอเค คุณก็แค่กล้าพูด ถ้าคุณไม่ไหว คุณก็กล้าถอย ถ้ามันไม่ยุติธรรม ก็แค่กล้าตัด ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยันนะคะว่าคุณควรได้รับอะไร แค่คุณกล้ายืนยันกับตัวเองค่ะว่า ฉันมีค่าเกินกว่าจะทนอยู่ในที่ที่ทำร้ายหัวใจของฉัน เมื่อคุณยืนยันในคุณค่าของตัวเองได้ พลังในตัวคุณก็จะเปลี่ยน คนอื่นก็จะสัมผัสได้ถึงกรอบที่เขาไม่ควรก้าวข้าม โลกก็จะเริ่มเกรงใจ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ อยากจะบอกว่า ถ้าคุณไม่ยอมให้ใครข้ามเส้น วันหนึ่งเขาจะหันมาเคารพเส้นนั้นเอง เพราะว่าจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่การพูดเสียงดัง แต่มันคือการกล้ายืนในจุดของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง ทุกครั้งที่คุณไม่กล้าพูด คุณกำลังฝังตัวเองให้หายใจไปกับสายตาของคนอื่น แล้ววันหนึ่งคุณก็จะไม่เหลือพื้นที่ให้กับตัวเองเลยนะคะ ฉะนั้นอย่ากลัวคนไม่พอใจ เพราะความกลัวนั้นมันกำลังทำให้คุณหายไปจากชีวิตตัวเอง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ